ขับรถโตโยต้ามาซื้อสินค้าที่ทวีกิจเราลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์
ว้าว
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูขับรถมาเอ้ยวันวันที่หนึ่งหนูขับรถมาค่ะ
ครับผม ทวีกิจนะครับมีบริการขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับจัดจำหน่ายแล้วก็ดูแลหลังการขายครบวงจรที่นี่
ค่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกยี่ห้อนะครับเป็นตัวแทนตรงจากบริษัท
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทชั้นนำซัมซุง แอล จี โตชิบ้าไฮเออร์ฮิตาชิพวกนี้เราดูแลได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ
แล้วก็มีบืริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ม ค่ะ
ค่ะ
เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่โจ
เงินปลายทางลูกค้าอยากจะ
โอ้โห
บัตรผ่อนชำระปลายทางเราก็ทำให้ได้ครับ
โอ้โห
ไม่
สุด
เดี๋ยวนะคะ
ต้องมารูดถึงที่
ยอดเลยค่ะ
เราไปรูดบัตรถึงบ้านได้เลยเหรอคะ
รูดถึงบ้านเลยครับ
โอ้ โห
เราเต็มที่อยู่แล้วครับ
สุดยอดมากเลยค่ะพี่โจ
คือบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะเขาเรียกว่าดูแลคุณถึงบ้านนะคะ เข้ากับช่วงสถานการณ์แบบนี้เลยนะคะก็คือช่วงกับสถานการณ์ที่เราต้องดูแลคุณถึงบ้าน
โควิดใช่ครับผม
คุณไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ
ครับผม
แค่คุณทักเข้ามานะคะ ในเพจของทวีกิจเซ็นเตอร์นะคะเขาก็ไปส่งให้คุณถึงที่บริการถึงที่เก็บเงินถึงบ้านค่ะ
ครับผม
โอ้โห
น้องแอดมินเราคอยตอบคำถามลูกค้าเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับฝากถึงลูกค้าในพัทลุงต่อให้ไม่ได้ซื้อที่นี่แต่เราก็ดูแลบริการหลังการขายได้หมดครับถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเราพร้อมให้คำปรึกษา
สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห
ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าโตโยต้าที่อยู่ในไลฟ์เพจนี้นะคะกับรถโตโยต้านะคะออกกับโตโยต้าพัทลุงนะคะมาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคน มาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
พี่โจ้ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดิฉันอยากจะมาซื้อเองแล้วค่ะ
ผมขอช่วย
ตอนตอนนี้อยากมาซื้อเอง
ขอช่วยกดไลค์กดแชร์เพจได้เป็นหลักฐานด้วยนะครับเรา
นะ
โอ้
เพจทวีกิจอ่าแคปหน้าจอมาแสดงกับฝั่งแอดมินบริการออนไลน์ได้เลยครับ
โอ้
แชร์เพจโตโยต้าแชร์ไลค์โตโยต้าแชร์เพจทวีกิจรับส่วนลดไปเลย
สุดยอดมากเลยค่ะ ได้ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดือน
ว้าว
ต้องมาค่ะ
ต้องมาซื้อแล้วค่ะ
แชร์มาแล้ว